แคบๆช่องแคบๆถูกไหม แปลกตาดีครับ ผมว่าใช่ไป นี่ยักกษ์ตัวที่14 ยักกษ์ตัวที่13คลิปมันยาวไปครับผมไม่ได้ตัด ยอดดูหายไปหมดเลย ไม่ต่อเนื่องนะไม่ดู13กันอะ <laughs> เอ้า สวยอยู่นะ อาโกนายลงน้ำไม่ได้นายลอยนี่แล้วกัน เดี๋ยวจะรีบกลับมาโอเคนะ หวังว่าจะเข้าใจ ไปจ้า เหมือนหินของจริงเลยไหมภาพมันสวยขนาดนี้ ฮึบ ทางไปฮึบ ในถ้ำเฉย ลุยป่ามาแล้วเข้าวิหารมาแล้วถ้ำยังไม่เคยครับ สวยมาก ฮึบ ถูกทางจ้า เมื่อกี้เหมือนผมเห็นอะไรแวบๆ ช่องนี้แล้วกันฮึบ ฮึบ ถูกทางปะเนี่ย ฮึบ นั่นไง อะไรนั่นน่า ทำเป็นนิ่งทำเป็นนิ่งนะ ตัวกระเปียกอีกแล้วครับตัวเล็กๆนี่แม่งดุ สายกระทิงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย หมูป่า จัดมาจ้า อยากปะทะ หูยไม่เล็กเท่าไหร่ มา เดินย่องย่องไปผมรู้จังหวะหลบตัวนั้นมาก่อนแล้ว แค่นี้เสร็จเรา ผมจะหนีขึ้นข้างบน โอ้ย ทันไหม ผมจะหนีขึ้นข้างบนผมจะหนีขึ้นข้างบนครับลงขึ้นข้างบน ไม่ได้ลงข้างล่างฮึบ ไปจ้า อยู่นี่เฮ้ย ไปก่อนนะอึ๊บ สวย ไม่ถึงอะดิเฮ้ย โธ่ เจ็บขาจะคุยอุ๊บ อยู่ไหนเดี๋ยว ไม่ถึงอะดีไม่ถึงอะดีฮึบ มันชนพังได้เหรอ ไม่พังแค่โยกโอเค สวยงาม เอ้ย เฮ้ยมันชนมันชน อยู่ไหน เกาะไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มองหน้าเหรอ ระวังตาบอดนะ มันเอาแน่ มันเอาแน่เฮ้ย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 เกาะไว้ก่อน เฮ้ยโดดเหรออุ๊บ ผิดแผนจ้า มันอยู่ไหน หัวทิ่มหัวทิ่มลุกก่อนลุกก่อน เฮ้ยมันไม่เห็นมันว่าตายเสร็จเราไปก่อนป่ะ ไปก่อนไปก่อนปึ๊บเฮ้ย พลาดครับเมื่อกี้น่าจะกระโดดโอ้ย มันเห็นแล้วไป ตกใจเลยอึ๊บ โอเค ไป ไปต่อจ้า ชนหัวหมุนแน่เงี้ยอยู่ไหน อุ้ยโดดได้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ แรงมันเยอะไปนะ ฮะ ระวังตาบอดนะ มาแน่จ้า ไปทางนู้น อย่าได้พลาดรอบนี้อึ๊บ โอเค ไปจ้า สวยมากสวยมาก ต่อเนื่องไป มันจะชนก่อนหนึ่งทีสเต็ปมันอะ มา ออกแนวมึน ต้องกระตุ้น ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย ต้องกระตุ้นแล้วก็จะมาอีกที สวยงาม ทางนู้นสินะ จะถึงเหรอ ฮึบ โอ้ยเกือบ อึ๊บหมอโดดสองชั้นได้ด้วยโอเค อยู่ไหน เกาะไว้ก่อน หนึ่ง ถอยมาหน่อยจ้า ขอตาได้ไหมตาข้างนึงอ่ะหืม ถ้าเข้าตาตาบอดว่าวะอยากลองมากเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้เลยใช่ไหมอ๋ออันนู้นสินะ ฮึบ โอ้โห โคตรเท่ไปต่อ เกาะมันแข็งครับเราต้องทำให้เกาะมันแตกก่อน มาเลยขอใต้ข้าง เธอเอ้ย เฮ้ยเหมือนโดน หรือเปล่าโอ้ยอ้อมเว้ยอ้อมเว้ย มาดิมาดิ อีกทีไหม ไม่เอาไม่เอาใส่หัวไม่เอาเริ่มมึน นี่นี่นี่ดิ้นดิ้น มาแล้วจ้า เราต้องไปไหนต่ออ่ะ นั้นสินะ ใจเย็นใจเย็น ฮึบ โอเค แล้วก็นู่นฮึบ ไป ฮึบโอเคครับยังได้อยู่ ข้ามมาฝั่งนี้สินะ ดีดีจ้า โอ้ย บ้าคลั่งจริง จะดุไปไหนจะดุไปไหนอยู่ไหนแล้ว นี่ไง หมูป่าหมูป่าเขาอยู่นี่แล้วจ้ามา หัวชา ถอยไปหน่อย โอเคครับรอบนี้จะไปทางไหน ไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก่อไว้ก่อไว้ กินครับตายห่า จุดที่อยู่พอดีเลย ตายจริงเหรอ เฮ้ยตกใจ ยังไงอะ เอ้ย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 โอ้ยงัดเฉย ทำได้ไงวะ โอ้โห ดูเลือดดี บ้าบอ หืม ตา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 เข้าไหม ไม่เข้าเว้ย มันคนโมโหเลยอะ ไม่ใช่เรานะมันอะ ดูทรงอะเดี๋ยวก่อน เราพังไอ้นั่นเข้าไปแล้ว แล้วไงต่อ เลือดไม่มี ใช้เวลาขอเวลาหน่อยนะครับต้องขอเพิ่มเลือดหน่อย ไม่อยากพลาด เรามุดตรงนั้นมันอ้อมทางนี้แน่ๆไป เราควรให้มันทำอะไรเหรอ นี่ขึ้นได้ไปดูครับ เอ้ยนี่เข้าได้นี่เข้าได้ เฮ้ยอะไรอ่ะนี่ทางกลับป่ะ ไม่ใช่นี่ทางมา ไม่ให้เรามาตรงนี้ทำไมอ่ะ เนี่ยมันตั้งใจให้เรามาตรงนี้เลยนะ งั้นก็ขอหน่อยเน้นๆอยู่นู่น เฮ้ยอยู่ใต้นี้ เราควรขึ้นไปข้างบนต่อไหมอ่ะ โอ้ยผมคิดไม่ออกว่ะ เลือดก็ไม่สวยเลยอ่ะ เฮ้ย ยังไงกันดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมไม่อยากลงไปล่อมันเลือดผมน้อย ไปไหน ไปไหน หรือผมควรไปไหนต่อ ปุ๊บเฮ้ย เดี๋ยวอะไร <laughs> ดีจัดว่าดีแล้วไงต่อ เฮ้ยดวงเราดีเอ้ยมันยังขยับอยู่เลยอ่ะอ๋อ หลังแตกจ้า เฮ้ย ฮึบ มาเลย ฮึบ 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 อุ้ย ไม่น่าห้าวเลย <laughs> โอ้โหเสียดายจริงๆ